ให้ออกตีนไปดมโดนไปเจอแค่อยู่จริงๆไง
แต่ว่านี่เนาะเห็นฝูงปลา เจียนตีเพิ่นก็ลงไปนี่อู้สี่หาโตเลยมาโซ่กันตีมาโซ่กัน
โอ้
ปลาตัวทุกคน ดีดแล้วๆเลย
ว่าได้แพ้เฮ็ดเขาโตไปแพ้เขาคือ
<laughs> เอามันก็ไปนี่
ก็ได้เจ้านี่แหละ
เออ
คือนากันเลย
เอาเอา เอา เอาสีบกันเอาเดี๋ยว เอาโอ้จับตัวใหญ่แท้ๆตัวใหญ่แท้ๆทุกคน ตอนนี้ ว่าจังไหน
โต๊ะลักษณะเดียวอยู่ไหน
ว่าจังไหน ไปใส่เดียว
โอ้ยกับ
ยิงแล้วยิงแล้วทุกคนยิงแล้วยิงแล้วว่าจะไร
เขา
อ้าวโอ้
โอเคอยู่คนนี้ได้
เออ
รู้เลย
โอ้ สบายดีสบายดี FC เบิร์ดสุขุทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Seenai X2 คือเก่าพี่น้องวันนี้บ้านนายเองก็ มามุดป่าเนาะอยู่บ้านป่ากล้วยคือเก่าเนาะบ่ที่เมาในเคยมาหากินแหละ ตอนนี้เทื่อนี้เข้ามากลางคืนเนาะทุกคน จะมาจับป่าเนาะ จับป่ามือเปล่า ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อสิลงไป กำลังมาหัวเนาะทุกคน ก้มจะหัว สามหัว เบ้อ ได้แล้วป่ะนี่
โอ้
มันเอาทานอันนั้นพาวเวอร์แบงค์ใช่ปะ
เออตัวเอง
คือว่าเอาสกอตตีนให้บอลฮะ
เออทำนี้สนิท
มัดอยู่น้ำก็ได้บ่
ใช่
โคตรหัว
ใช่ไหมเอาเธอกอดค่ะ
นี่อยู่คอโดดนี่
นี่
เอาดอกสกอตหลับมันสกอตเงินไม่ถือ
โคมแตง
เขาแบงค์หนึ่งอยู่ไหน
กูประกาศนั่งบนโซฟาอย่างงูกัดดิ
ไม่เคย
เตียบ บ่เอาใส่หัวใส่หยังเอาบัดเขาจะจับเลยเนาะ
แก้วกูฮะ มาแล้ว
บ
บ่
่จับเอา
แก้วให้กูเบิ่ง
มาที่กระปากัดสิ
บัว
บ้าไปใส่หัวเอ้ยสิบุ
บ่มันซ้ายมันมีหัวมันก็ง่ายกว่ากันแต่ว่า
บ่
มันยังยากอะไรโคตรยาก
เขา
มือจักสิ
แยกเบิ่งได้นี่ จับมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง
โอ้นั่นน่ะเนาะ
ใส่หัวผู้ใดไปใส่หัวไปโอ้ยมันบ่คือยิงนกยิงหนูได้หัวหน้าไปใส่หัว
อ้าว
หากดากระเต็ม
ปลาเพิ่มไปที่เอาที่จับปลาเขากับปลากัดมันจับงามัน
นี่น่ะเนาะ อันนี้ทานเอา เพื่อนนี้มาจากคน
สาม
อ้ายนั่นบ่ได้มา
ได้ดอก
สามคนมาจากโมงจะมาเมื่อ11 โมง
มาแต่หาโมง เอามานั่งดีดนี่สิ
ใช่ปะคุมทำ
อีไซโอ้กล้วยวะ ตีบมาตีบมาลักตัดเอาตีบ แล้วให้เข้าไปแจ้งพ่อบ้าน ไปว่าลูกพ่อตุ้ย ตอนนี้ก็กำลังสิลงหวยเนาะทุกคน
นั่นมึงลังไปอยู่เรื่อย
เออนะลังไฟอยู่หวยก็ได้เด้อยู่เพื่อ พิง
แล้วเรื่องของนั้นฟังไงบ้าง
เออถ้าเธอกับไปถ้าเธอบอลแล้วมันหลายไปหรอนะ แจ้งเนาะตีบเนาะมื้อนี้เนาะ อู้บกแห้งเป็นแห้ง ตะกี้ตอนเข้ามาอู้ ลงแห้งเป็นแห้ง ตะกี้มาน่ะน้ำยังร้ายอยู่ มานี่ลงแห้งอีกที เอาขั้นไรใหญ่ตีบเอาขั้นใหญ่ตีบ ทางข้างตีบ เป็นมาบุคอ
ให้จับคออะไรอีกเถื่อโอ้ยจะไม่ได้ นี่ยังไม่แหวนนะ
ได้จับแบบนั้นวะ
ฮะ
โอ้จับมาตั้งแต่วันหก
จับเอาเดี๋ยว เห็นเรื่องยังยากพวกนี้โอ้โห
โอ้ นี่ทุกคนปลาซอยปลาซอย หมุดจับแบบเดียวๆเลยเนาะ
เนี่ยครับ
ใครแต่น้ำบ่เด้อ เส้นตีบกับเส้นจำมันเป็นคนลงเนาะ
เห็นบ่ ไหนจุกโดดอ่ะ
ต่ำมันได้สี่โตหาโตเลย
ถึงครับผม ไม่นะเลย
ใช่
เอว โอ้ยดี กระไรยี่นี่ได้เอวครับ
อืม มาโซ่ตีมาโซ่มาใส่คู่เชียว จับง่ายขนาดนั้นเลยหรือ สองเสียนไปลงไปจับปับลงไปจับปับเลยเนาะ จับขึ้นมาอีกแล้วเอามาโซ่เอามาโซ่ มามามา โอ้ น้ำเกาหู นั่นดิโอ้ย นี่นอนเว้ย นี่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  มัน
โยกหมดแล้วผมจับคายโอ้โห หาแต่ไหนกันนี่ ไร
ใช่บ่
ไม่อยู่ ก็เปลี่ยน
ปัญหาใช่เลยเสีย
มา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  โอ้
สวย
ปลาสอยหน่อย เนี่ยทุกคนลงข้าวเดียว
ฮะ
ลงข้าวเดียวได้นี่ นี่เซียนเพิ่นก็กำลังหาอยู่เนาะ จะเห็นบ่เห็นบ่เซียน
บ่
โอ้คือคนใหม่ก็หลายๆ เนี่ยมันอยู่แถวเข็มเสีย มาอีกแล้วทุกคน มามามา
สวย เอ๊ะ เจ้า
ปลาซอยนะทุกคน โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้เซียนตีประเทศ
หาจับหัวแล้วกู พอหกสองตัว
ลงไปข้าวเดียวนึงได้สิได้เกือบโลเนาะ น้ำก็ไหลแห้งๆให้มันสีไหลแห้งนะทุกคน ปลาได้ปลาได้เพื่อน โอ้ใส่มาโซ่บังโซ่บัง
โอ้ยตัวน้อย
ปลาซอยตั้งนี่ปลายัง
ไม่ได้เหรอ สาม
โอ้สามตัว เก็บจังเดียวเฮาอยู่เพื่อ โอ้
กูยังไม่แพ้กูยาก
<laughs>
นี่ก็ได้นะได้ดิ
สาน้ำก็สาน้ำก็ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ตอนนี้เซียนเพิ่นก็ลงไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้ยอยู่ไหนอยู่ ตะจวน มึงใหญ่ไปเลย
ใส่มาโซ่บังเซียวตัวใหญ่บ่
หมดหา
นี่ลงไปข้าวเดียวมาอีกแล้วโอ้ แน่นอนอีดีแต่รับเซียนเพิ่น
เฮ้ยกู
โค้มก็โค้มรับซ้ำมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้กระมวลบัดขึ้นเลยแนวสิ
มาตายอยู่
ทางนั้นก็โค้มรับมั้ง ลงไปแล้วเนาะทุกคน ดีไม่เดียวไม่เดียว
เดี๋ยวต้องหาใหม่
น้ำไหลแห้ง
หนักไรช่วย
โค้มตอนนั้นลงน้ำได้บ่
ไป
ทกฮะ
ไหน ได้คง
โก้กูบ่ลง
ใช่มันคนนี้เลย
หนาไหนนี่
<laughs> จะน้อยจะน้อย เอามาเรื่อยๆนะทุกคน ห่วยครับ มันลงแห้งก็เต้ว่า ไหลอยู่เหรอว่าหนึ่งเก็บแคบ เอา เอาดึงเครื่องใหม่ไปน้ำเนาะ ส่วนน้ำมันไหลแห้ง เอาจับตัวใหญ่เลยหัวหน้าเพิ่น ว่าจังไหน
หนาว
สิได้ตัวใหญ่เด้อบ่ ว่าจังไหนเนาะตอนนี้ก็หมุนเข้าไปนี่กอไม้แล้ว เสี้ยนต่ำมันจับมาเรื่อยๆเนาะ โอ้โห โอ้น้ำก็ไหลไหล
ก็มึงเนาะหัวหก
ไม่ยัง
ได้
โอ้ไหลไหลไหล อีกแล้ว
เปลี่ยน
ไปเชื่อเอา
ไปสับผมก็หนาตายนะ
แต่มัน ดิทั้งหน้าทั้งหน้า
ไม่จริงไม่จริง
ทั้งหัว
เอาไปครับ ไปหน่อยอ่ะ
มันตัวหน่อยเนาะงูสิงทุกคน งูสิงงูสิง
หาไม่จริงเนาะ
เอาได้เหรอ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว งูสิงงูสิง
โลกประเทศครับเนี่ย
มาก่อน หัวหน้าเพิ่นจับนี่ตัวใหญ่ๆโอ้สุดยอดเนาะ ของแท้แล้ววะนี่ นี่ตีบอยู่แค่เมื่อกี้พี่มันลอยอยู่ โอ้ตัวใหญ่ดีนี่โอ้จะบอกว่า
เราต่างอยู่โดน ฮะมันก็อยู่โดน
จับหยางบ่ตาม ตัวใหญ่ เดี๋ยวเอาปลาเขากระทังก่อน จะมันสิเต้นออกเกลือ ทางนั้นก็มาเอ้า พวกนี้นะ มานี่ท่านี่ก็มาอีกเอ้า มาเพื่อนมาเพื่อน บกลงนี่
คนบ่ายจะจับหางปลา
จะมันสิไปทูเอ้า ฟังกันทุกคน ตาสะอ่อน เส้นตีพวกลงไปเอ้า โอ้เกือบเอ้าสองสามเอ้า มีตัวใหญ่ๆ เอาเป็นผู้เก็บเนาะเฮาเนาะ กับมือกล้อง โอ้ ปลาซอยปลาซอย ปีกแสบแสบแล้วปีกก็ตับทัว เอ้มาแล้ว เออ สุดยอดเลย จำไม่เด้อจำไม่เด้อ เฮ้ย
จับชาบโชว์หวยเสียหลัง
สองคนจอยโอ้ยโอ้ยโอ้เอ้าเฮ็ดแตงมาตัวใหญ่แต่แท้นี่ดีดน้ำใส่กันนี่ ตัวใหญ่เนาะ โอ้หมอ มันขึ้นไปตก มันขึ้นเอาขึ้นไปนี่ก็สิ
โอ
นี่อู้สี่หาโตเลยมาโซ่กันตีมาโซ่กัน
้
ปลาตัวทุกคน ดีดแล้วๆเลย
ก็ได้เท่เฮ็ดโชว์ไปเท่พวกคุณหากัน
เอามันก็ไปนี่
มันก็ได้เจ้านี่แหละโค
เออ
ฮะมันเป็นน้ำหัวตัวนี้ มันเป็นนักบาดขึ้นบาดบุขึ้น
ตามลงไปนี่ เห็นเดียว
ทำบริหารก็ยุ่งมาตั้ง
โม ตัวสิจับไหลเมื่อกี้นี่
ไปอยู่แป๊บนึง
ตอนนี้เซียนตามมันเห็นปลาใหญ่ กำลังสิลงไปยิง สามสายเลยเนาะต้องใส่ซีเมนต์ตัวใหญ่เลยนี่
อ๋อสามนี่เลย แต่ไม่ชอบเลย
<laughs>
เป็นหนึ่ง
ไปช่วง
ไป
มึงจะร้องหาเรียกคุณป้า
เซียนตามไปเห็นตัวใหญ่
คุณบอยกู
ว่าจะไรเนาะถ้าดูนำกัน ว่ามันสิยังอยู่หรือบ่
นี่เราจะ
มาแล้ว พวกตัวมัน
แม่งเอียง
ด่างลาย
สีขาว
ไม่เห็น นี่ใครดูเนาะ มันก็มูปิ้วหนาก็มูสิกลัวกลัวแน่
ใจเย็นๆใจเย็นเซียนมันกำลังเห็นตัวใหญ่หั่น
โดดคุบเลยว่าคำใด
ได้เลย
มันได้เอาได้ถึงว่า
ผมก็ได้ ฮะ ได้ไร
น้ำไหลแห้ง มึงก็ยับขึ้นไปหมดเทิงวันที่ตีบ
มากินกัน แม่นี่ ไปเถอะ เห็นป่ะล่ะเห็นอยู่ มันได้ชี้มือกูแล้วลงไปกูโตขนาดนี้กู เออเจอแม่ตึง
ยิงแล้วยิงแล้วทุกคนยิงแล้วยิงแล้วว่าจะไร
เขา
อ้าวโอ้
เราเสียยุคนนี้ได้
เออ
โอ้ย
โอ้
ปลาก็
ทุกคนปลาปาก
สู
โอ้ตัวใหญ่เลย
มันเขาเห็นว่าไหนหัวจัก
เออปลาสูตรปลาสูตรปลาสูตร
ก็
ปลาสูตรใหญ่ จับเนี่ยจับเนี่ย
ไปเลย เดี๋ยวกูดูด้วย ถามก่อนพบ
มาใส่
ตีบอล
เอามาพี่มาพี่ใส่กระคู่พี่
ตีบอลก่อนฮะตีบอลก่อนตายก่อน หาก้อนกระดาษ
เดี๋ยว ปลาสูตรใหญ่ทุกคน
ดูข่าวคนเนาะไปเด้อบานทั้งหลายเลย เอาอย่ามันดีดเอา
เออใส่ในตารางเออ เอ้ยขึ้นมา ปลาสูตรใหญ่ทุกคนคือว่าปลาป่าทำยิดโอ้ คนปลาสูตรใหญ่
ไปอยู่นะ
สุดยอดเลยสุดยอด เพื่อนกับเขาเจ้าก็มาหมุดคือกันเนาะทุกคน เพิ่นก็มาหมุดมากินคือกัน นี่คือเพิ่นปลูกไว้เนาะบ่มีคนคัดถ่าย
มันก็เนี่ย
เออนั่นนี่ว่าเกลือ
ว่าคือปืนบ่
แม่นมีปืนนำ
ใหญ่เลย
กำลังมาบ่ กำลังมาบ่นี่ น้ำก็ได้แห้งเถอะเนาะ
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
ไปโอ้ประสูตรโอ้ประสูตรตัวนี้ก็เบียดจับอยู่
ประสูตรใหญ่ ยิ่งเมื่อกี้นี่
เนี่ยแหละนี่หัน
เพื่อนยังไง
โอ้
ต้องโซ่เขาปวด
นี่เจ็ดตีมันเอาขึ้นมาโอ้ หูอื้อหูอื้อเลย เก็บอย่างเดียวฮะ
เขาเฮ้ย ไปแล้ว เขาเจ้า
ห้ามานี่ทุกคนโอ้สามตัวเนาะเทียละสามละสี่โอ้
ตาตีตาตี
โอ้โอ้จานตีบอีกเทียละสามอีกว่าตีบโอ้โหเสียนเพิ่น
เออเด้อ ตีมาหมด
อ่า โอ้เอ้า มันลงขึ้นบ่ตีบตัวนึงเมื่อกี้นี่
โอ้ว่าแค่ว่ากี่อะไรมัน
ไปโอ้
ลงไปทางไหน
เรื่อยๆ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 เลยบ่จักอู้อู้ค้อนอู้ เฮ้ยตัวใหญ่
ตายใช่ไหมเลย ถ้าถามว่าจับ โอ้ แก่แล้วบ่ ไปเลยบอกก็
เว้นแนวเว้นแนว
ไปจริงๆนะไปอ่ะ
เอาเดี๋ยวนี้เอา เนี่ยถามภาษา
มีคน
มึงผมหูจะว่ากูยิงตัวนี้
โอ้
มาไหนไม่ได้บอกหู
เก็บใส่เบิดตัว
เออเก็บมาที่ของบันเทิงก่อนนะ ขึ้นมาขึ้นมาตอนนี้ก็กำลังสิลง กำลังสิกลับแล้วทุกคน
อะไรน้ำปุ่น
เขาบอกเอาปลานี่กู
เอาขึ้นมาอย่างกระป๋อง น้ำมันคุณลายเขาเจ้าคือหมดอยู่เทิงก่อนเนาะ ตีบขึ้นเทิงพูนในที่จะมาขึ้นทางนี้เบิดไปขึ้นทางหน้านี่
กูก็ต้องขึ้นสัตว์
เออ ไปขึ้นเบื้องนั้นนี่สิ เกิดมันบุ้ยไปนั่ง <laughs> ไปนั่งแต่ทางถ่าย ขึ้นไปพูดเจ็บไปขึ้นบางนั้น
โอ้ไหลบ่3-4 โล
เออน้ำในแน่เลย
อะไรนะ
ดิ
ประมาณหาดูหกโล
ครับมือดี
หลายเติบ ก็ได้กิน
จะเป็นหูเลยเนาะ
อู้ใหญ่นี่
กูได้ยังกูลงไม่ยิงกูได้เถื่อน
โอ้ยเชื่อ
ว่าไงได้ทั้งหลานัง มันดีแท้มาไหม
มันหูบักใหญ่เนาะ
ระหว่างอายุ
ถือบางทีสองต่ำที่สูง
คุณไล่ไป
หนึ่งสอง โอเค
กูบ่ได้
ประสูตรประสูตรประสูตรใหญ่
อ้าวบ่พลาด
กูบ่ทันได้ลงสามโอ้โห
ไม่ได้
ลงอีหยังแบบนี้
ผมพูดหายอยู่ไหน ไหนอยู่บ่ มาสู่ตัวเดียวนี่มีถึงแล้ว
โอ้ยผมพี่ก็ได้พี่ซะ
ปั
เอาเมื่อต้ม
นกันยาก
เอาเมื่อต้มแกงหน่อไม้ส้ม เอาเมื่อก็เฮ็ดกินแล้วเนาะตีบเนาะ
ไป
ประสูตรใหญ่เฮานี่
โอ้ย
ตัวมึงยิงอันนี้
พูดนะ
โอ้ใส่ไก่เดี๋ยวตัวหนึ่งตัวต้นจึ๊กจึ๊กเบิ่งมาใส่
นี่หน่อย ตัวไงก็ได้
โอ้ค้อนค้อนจีบค้อน
แล้วหนาโปกแล้ว
เขาพูดอยู่นะโกหกอยู่นะโอ้ยทางไหนได้ก่อน
หัวเด้อหัวเด้อ ทำเพื่อได้ตีบ
ได้วะนะ
มาจะบอกนะ
หอดนะไก่นี่ น้อยน้อยป่าวะนี่
โอ้ โอ้
คือได้บ่คือตัวนี้ได้15 โล
15 โล
คนหลายๆอยู่นี่
โอ้ยมันคนได้อยู่เถอะมันนี่
เออ
มึงก็ไปขึ้นเทิงๆไอ้หม้อนึงขึ้นเทิงไปกวนเนี่ยก็ละ
เนาะ
ทงว่าปันปูดมา
เอาจากใส่คู่นี่ก่อน
สิบสักเท่าไหร่
ถ้าเฮ็ดได้หลายเสร็จเนาะ
มันก็เจ็ดลูกไป
ปลาสูตรใหญ่ตัวหนึ่งเซียนต่ำเป็นคนยิง
เจ็ดอีกทีวะ ตู้น้อยก็นี่นะกว่าชีวิตหัวก็จะพูดได้
นี่มาเทศเอง
เอามาส่งสี โอ้บอยเอาปลากันเปื่อนมาก
เสียดเองมาเสียดเอง ก็คลิปนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนฝากถ้าทุกคนมักกดไลค์กดแชร์ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เบาในเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนฝากติดตามแน่